ดิฉันนางสาวศิริภา บุญมี
ดิฉันนางสาวคณิพักษ์ ฤทธิ์คำลบ
ดิฉันนางสาวจารุวรรณ กันโย
ดิฉันนางสาวกิติยานี พิพิธโภคค่ะ
ดิฉันนางสาวเอกนารี เปลี่ยนลี้
ดิฉันนางสาวณัชการ อังชูฤทธิ์
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการสำรวจปัญหาโรคซึมเศร้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนราชินีบูรณะ ที่มาและความสัมพันธ์ของโครงงาน ปัจจุบันโรคซึมเศร้าเป็นความเครียดที่ทำให้เป็นปัญหาในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล ซึ่งพบได้ในประชากรทั่วๆไป เป็นผลมาจากปัญหาในครอบครัว ปัญหาจากในโรงเรียน และเคมีในสมองเกิดความผิดปกติ การกดดันจากการโดนบูลลี่ ซึ่งอาจทำให้ส่งผลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ประสงค์นะคะ เพื่อสำรวจภาวะโรคซึมเศร้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สอง เพื่อนำข้อมูลไปหาแนวทางแก้ไขที่ถูกต้อง
ขอบเขตของโครงงานเรื่องการศึกษาปัญหาซึมเศร้า นักเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนราชินีบูรณะ ประกอบด้วยประชากร หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แบ่งสำรวจเป็นห้องละ สิบ คน จำนวน สิบสี่ ห้อง
ภาวะโรคซึมเศร้าของวัยรุ่น เกิดจากสมรรถภาพของวัยรุ่นระหว่างบุคคล และทำให้เกิดความอึดอัดใจและข้องใจ ซึ่งนำมาสู่โรคซึมเศร้าของวัยรุ่น สมรรถภาพของวัยรุ่นที่มีปัญหาเกิดจาก หนึ่ง เพศ สอง พฤติกรรมทางสังคมที่บกพร่อง สาม การประเมินสมรรถภาพที่ไม่มีประสิทธิภาพ
การศึกษาค้นคว้ามีหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชากร สอง เครื่องมือ สาม คุณภาพของเครื่องมือ สี่ การรวบรวมข้อมูล ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล หก สถิติที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็คือแบบสอบถามค่ะ เราไปดูตอนแจกแบบสอบถามกันเลยค่ะ
สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผลการศึกษาข้อมูลทั่วไปของผู้กรอกแบบสอบถามเป็นเพศหญิง จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศ แอล จี บี ที คิว จำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจพฤติการ และการสำรวจปัญหาโรคซึมเศร้าจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ กลุ่มเป้าหมายเป็นเพศหญิง และเพศ แอล จี บี ที คิว จำรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด สิบห้า หัวข้อ ผลรวมทั้งหมดมีระดับความคิดเห็นระดับคือน้อย